ใกล้เลยนี่หัวเราะเข้าเข้าเข้าโอ้ยน้ำซุปข้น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 แล้วอันนี้อะไรเนี่ยฝั่งนี้เมื่อกี้ยกขึ้นมาเนี่ยหมูอะไรเนี่ย
ว้าว หมู ตับ
โอ้โห
ตับ
อะไรเนี่ยคุณยาย
ตับ
นี่ตับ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 เอาไปทำอะไร
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวนี่
ก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
หมู สิบบาท
ฮะ
เยี่ยง
จริงเหรอ
เยี่ยง
สิบบาทจริงเหรอมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวคุณดูนี่
เยี่ยง หมูสับ
หมูสับเด้ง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 ขายสิบบาทเหมือนกันเมนูนี้ต่อไปนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โห
เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวน้ำนะเอา
นี่ฟึ่มฟึ่มฟึ่มเกี๊ยวน้ำอันนี้สิบบาทผมนับตัวก่อนแป๊บนึงสิบบาทอะผมถามจริงกำไรกำไรที่ไหนอะนี่
แต่นี่ไง อื ม
นี่ เนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยผมเห็นดูในยี่สิบแล้วอะ เนี่ย เอานี้มามาอีกเนี่ย เนี่ย แล้วก็ยอดลงไปนี่อะไรแล้วก็ทูดเหมือนเดิมนี่แล้วก็โอ้โหกุ้งแห้งโอ้โหผักชีเอาพูดราคาแล้วก็โรยโรยเยอะๆไหนโรยเยอะๆหน่อยดิโรยเยอะๆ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 
ตัวยั่วๆต้องเต้นด้วย
อะไรเป็นยังไงโรยเยอะๆไหนไหนต้องเต้นไหนยังไงแล้วโรยเยอะๆเต้นไหนเต้นให้ดู
เต้นไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
ไปอร่อยนะเนี่ยเกี๊ยวไปกินดู ไปกิน
อ่ะ นี่ เย็นตาโฟก่อนไปใส่เครื่องคุณดูสินี่คือสิบบาทจริงเหรอ
จริง
กำลีกำไรเอาจากไหนอะถามจริงหรือขายเล่นๆฮะเอาจริงๆนะกำไรเหรอ
ไม่ ไม่เล่นนะ
เอาจริงเลยใช่ไหมน้ำส้มก็โอ้โห หอมเจียวใส่ไหมใส่นี่ผมบอกเลยว่าใส่หอมเจียวแต่คนใดที่ได้เจียวคือคนเดียวที่ได้ใจฮั่นแน่
ไอ้ ไอ้
นี่โอ้โห
ใส่ใส่ใส่
นี่เท่าไหร่สิบบาท
อืม
คือร้านนี้สิบบาทหมด
อืมสิบบาท
โอ้ยขายมาไม่รู้กี่ปีแล้วสิบบาทกำไรกำไรได้เปล่าไม่รู้แต่บอกว่าทำเบื่อว่าอยู่ว่างๆมันมันเบื่อเหรอ
แล้ว
ทำให้มันฮะ
คนแก่อยู่ไม่ได้ทำอะไรทำอะไร
เย็นตาโฟแล้วต่อไปผมขอเล็กแห้ง
อืม
นี่เล็กแห้งอันนี้จะเป็นเล็กแห้งหมู หอมเจียวนี่หอมเจียวหอมนักเชียวแล้ว
ไม่ต้องใส่
ตั้งช่ายนะครับนี่แล้วต่อไปก็เป็น
อืมอืม น้ำตาลทราย
นี่น้ำตาลทรายน้อยนี่ถั่วป่นแบบน่ากินน่ากินใส่เข้าไปกุ้งแห้ง
อืม
หากินยากมากอย่างนี้สวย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 อย่างนี้บอกเขาทีว่ากี่บาท
สิบบาท
สุดยอดขายถูกจังเลยจีบได้ไหม
ได้ได้
จีบได้แล้วคนนู้นเขาจะไม่ว่าเหรอ
ไม่ไม่ไปจีบได้แต่ไม่ไป
<laughs> เอาไปต่อนี่เหลือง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 นี่คนขายผมบอกเลยอารมณ์ดีสุดๆนี่ ร้านนี้คือเด็ดที่ต้มยำหมูก็เด้งๆไปใส่ตับด้วยใส่ตับแล้วใส่ใจได้ไหมครับ
อืม ใช่
ห้ามแน่ใส่ใจแม่ค้าด้วยได้ไหม
<laughs>
คิดเพิ่มไหมราคา
อ่าไม่เพิ่มไม่เพิ่มอืม
ไม่เพิ่มนะ โอ้นี่นี่ใส่ไปน้ำส้มนี่แล้วก็เช่นเคยนี่ฟึ่ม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 แล้วมีกุ้งแห้งไหมจ๊ะ
อืม
นี่มีถั่วนี่มีนี่โอ้โหต้มยำมาแล้วผักชีเอาแล้วก็โรยพริกไทย
อ้าว
ฟึ มเราก็จะบอกดี ต้มยำคือน่ากินมากคุณยายเขาก็จะพูดราคาว่า
สิบบาท
สิบบาทจ้าเหมือนเดิมต่อไป บอกแล้วนี่อยู่สักพักนี่ผมเริ่มกอดแล้วนะสักพักก็จะอุ้มกลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยวจะตามไปเลยแหละ จะตามมั้ง
เอามาทุกเมนูเลยได้ไหม
อ่าได้
เอางี้ดีกว่าไม่เอาทุกเมนูเหมาทั้งร้านกี่บาท
อ่า ทั้งร้านเนี่ย
เอาทั้งร้านเลยเหมาคนยกกลับบ้านเลย
ร้านนึงจะเอาได้ไง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไอเนี้ย ยก ไม่ได้เหรอ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว จีบไม่ได้เหรอสวัสดีนะครับขออนุญาตขออนุญาตจีบคนนี้วันหนึ่งนะคุณตานะคุณตาอายุเท่าไหร่
ตาตาตา เจ็ดสิบแปดแล้วตอนนี้
เจ็ดสิบแปดแล้วก็คุณคุณยายของผมอายุยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้านั่นเอง
น้อยน้อยหน่อยจะได้อยู่นาน
จะได้ดูสาวซ่าอ๋อได้อยู่นานคุณมาดูนี่มาอ่ะเหมาเลยเหมาก่อนชามละสิบใช่ไหม
เอ อ เออ
จะทำให้กินกี่เมนู
ไม่รู้หรอกจะกินยัง
เนี่ยนี่นี่นี่เตี๋ยวอะไรนี่เตี๋ยวอะไรนี่เตี๋ยวอะไรเตี๋ยวอะไร
หมูหมู
หมูนะโชว์กันไปทีละอย่างนี่หมูใส่ปึ้งใส่ตับอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่สิบบาทให้อย่างนี้จริงอ่ะ
จริงเขาขายอยู่ที่ยี่สิบปีห้า
ขายยี่สิบปีแล้วเหรอ นี่แล้วใส่หอมเจียวอย่างนี้ป่ะ
ฮะ ใส่ใส่ลูกใส่
อู้หอมเจียวไปอย่างนี้ฟึ้มโอ้โหแล้วก็นี่
อ่า พริกไทยใส่
ตั้งชายแล้วก็ใส่มาอย่างนี้
อืมใส่นี่แหละแห้ง
กุ้งแห้งโอ้โห
อ้าวพอ
นี่อย่างเงี้ย เล็กน้ำตกสองวันนี้คุณกินฟรีไปเลยผมเลี้ยง
ตกเนื้อ หมูแล้วนะ
นะคุณยายผมเลี้ยงผมบอกแล้ววันนี้ผมเหมาร้านผมเลี้ยงทุกคนเนี่ยผมเตรียมควักตังค์จ่ายยายแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่คือ อันนี้คือเล็กแห้งหมูชามละสิบโอ้โหคุณดูดิน้ำซุปเนื้อโหแล้วหอมมากๆคุณมาใกล้ๆคุณแล้วก็เลือดไงคุณเลือดเลือดยายค่อยๆโรยค่อยๆโรยฟืมโอ้โหผมเอางี้มั้งดิอย่างนี้กี่บาท
จับไม่ได้ นี่น้ำตก อืม เจ็บเหมือนกัน
โอ้ยเนี่ย สองชามผมว่าอิ่มนะ
อืม
ผมกินฟรีเลยวันนี้ผมเลี้ยงสั่งได้เลยครับผมเลี้ยง
<laughs>
อ่าจัดเลยวันนี้ผมเลี้ยงผมเหมาทั้งร้าน
เออ
เลี้ยงทั้งร้านใครมากินตอนนี้เลี้ยงหมดเลยเมื่อกี้
อืม
โอ้
ร้อย
ยแดงๆนี่เนื้อเนื้อน้ำตก
ขายมาตั้งแต่สี่ศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์อันนี้เนื้อแล้วก็ใส่เนื้อนี่โอ้โหเนื้อตุ๋นเหรอ นี่ขายสิบบาทได้ยังไงอ่ะเป็นไปได้ไงในโลกเนี่ย
นี่ขายมาอย่างนี้แหละเออ
ขายอย่างนี้มาตลอดเลยตั้งแต่ปีสี่ศูนย์โอ้คนขายอายุแค่ยี่สิบห้าเองขายตั้งแต่ปีสี่ศูนย์งงมากเลยแล้วไงต่อเอามาครับแล้วเลือดมาครับเลือดมาครับแล้วก็มาที่ตรงเนื้อครับมาเนื้อครับแล้วคุณดูนี่โอ้
เออ ไอ้คนนู้น
เอาชามเดียวเหรอเบิ้ลได้นะ ผมถามจริงว่าเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยขายสิบบาทมันได้กำไรจริงเหรอ
ได้มันก็ได้มันเราขายมากมันก็ได้มากนะนะ
เขาก็จะมาใส่เนื้อตรงเนี้ยฟึ่มแต่เขาบอกว่าเขาขายสิบบาทขายสิบบาทมาไม่รู้กี่ปีโอ้นี่ตั้งใจปึ้งทุกอย่างจะต้องใส่นี่เอามาจากที่วัดใช่ไหม
เออ
ผักชี เหรอใช่ไหมเอาที่วัดเหรอ ผักชีนะ
เมื่อกี้ เนี่ยผ้าอยู่ในตู้นี่
บ้า นี่คืออะไร
บะหมี่เหลือง
อ๋อมีเหลืองนี่คือพระ โอ้เดี๋ยวเอิร์ธกินเสร็จจะมาคุยคุณยายกันลึกๆนะครับว่า
ค่ะ
อะไรที่ทำให้ขายสิบบาทนะคุณยายพูดเลยว่าอยากอร่อยให้มากินเนื้อน้ำตกแต่ถ้าอยากได้แฟนเป็นคนตลกให้มาหาผมนี่ฮัน
อืม <laughs>
ของผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
คนนี้สองที่ผมเลี้ยงเป็นเจ็ดแปดคนนี้จัดสามเลยเป็นสิบ
ห้า ห้าห้า อ่า
ผู้ชนะของเราคุณนี้ เป็นสิบเอ็ดใช่ไหม
ธรรมดาต้องกินอีกนะ เอาค่ะลูก
คุณกินประจำเหรอ
เหรอ
ครับผม
ร้านนี้คืออร่อยเหรอ
กินตั้งแต่เพิ่งจะอยู่
อร่อยครับกินตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อะไรอร่อยสุด
เด็กน้ำตกเนื้อครับ
เนื้อน้ำตกเนื้อ
สดชื่นมากครับอร่อยมากแซ่บมากครับ
อันเลย ที่ชามก็แค่ชามละสิบไง
อืม
ก็ร้อยสิบบาทไง ต่อคำเดียวเลย สองพัน
จะไปจะไปต่อทำไมก็ให้มาสิ
ไม่ต้องต่อเลย
เออ
ใช้สองพันเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ใครมากินเราเลี้ยงเขาหมดเลย
ใช่ใช่
ให้หมดงบสองพันแต่ถ้าใครมากินไม่หมดสองพันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็ให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมไปชิมก่อนนะ
ขอบ ขอบคุณมากนะ <chuckles> ขอให้เจริญเจริญขอให้รวยให้รวย
นี่ เออ
อย่าเจ็บอย่าจนนะ
อ่าขอบคุณครับ
อ่าทำงานก็ให้ขอจะให้เจริญก้าวหน้าในการงานนะ
ครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงลูก
ขออย่างหนึ่งได้ไหม อุ้มกลับบ้าน
โอ๊ยไม่ได้
นี่บอกคนนี้ติดคนนี้
โอ๊ย <laughs>
นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะกินเสร็จเดี๋ยวมาคุยกันว่าทำไมขายถูกๆนะไปชิมก่อนแล้วอร่อยจะแนะนำให้คนมากินแน่นๆเลยดีไหมโปรโมทคุณยายไปเลยนะอ่าโอเคครับ
อืมใช่ดี ได้ เก็บเงินว่าเออถามเท่านู้นเท่านี้อะไรประมาณเนี้ยพอไอ้ไอ้เนี่ยพอเราขายอยู่คนเดียวเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเท่าไหร่
คือคือ คือขี้เกียจจะไปคิดแล้ว หมูก็เอาไปเท่ากันเนื้อก็ไม่เท่ากัน
เนาะกี่ชาม ตามชามเอาก็มาสามสิบ
สิบ
อืม คือถ้าเนาะพอเขาจ่ายตังค์หนูกินกี่ชามลูก
แล้วขี้เกียจแล้วจะได้กำไรเหรอ
ก็ได้กินไม่ได้ก็ขายไม่ได้แหละ
คุณดู
จำไว้นะของทุกอย่างนะมีกำไรทั้งนั้นแต่ว่ามันน้อยหรือมันมาก
ครับ ครับ แต่เราเอาน้อย
อ่าเราเอาน้อยแต่ว่าเอาส่วนอืมส่วนคือคือเราพอเพียงของเราอะเราไม่ไม่ต้องให้รวย
เอาพอดี
ให้พอกินให้สุขภาพแข็งแรงให้มีเงินใช้ทุกวันก็พอแล้ว
โอ้ยขนลุกจริงๆ
<laughs>
ผมชอบนะพูดว่าไงว่าไม่ต้องให้รวยแต่ให้สุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วเพราะว่า
เอาจริง เออใช่ พอกินทุกวัน
ความไม่มีโรคเป็นลาภมาเสริฐสุดยอดที่สุดแล้วคือไม่ป่วยไม่ไข้แล้วพูดเลยว่ารวยเงินมันก็ไม่สำคัญเท่ารวยความสุขเวลามันไม่ป่วยไม่ไข้มันมีความสุข
ใช่ใช่ ใช่ไม่เปลี่ยนไม่เคย มาใช่ใช่เราไม่ต้องเออลูกเต้าไม่ต้องมาดูเรา
อ่า
หรือว่าเขาทำงานไปแล้วก็ช่วยเขาไปในตัว
อายุยี่สิบเออดีครับ
อืม
อายุยี่สิบห้ามีลูกแล้วเหรอ
<laughs> เออไปเลยไปเลยคืนอยู่โดน
เปรี้ยวเหรอ ไปเลยไปอยู่เดี๋ยวโดน อายุยี่สิบห้าบอกมีลูกแล้ว
มีผัวต้องให้อยู่ในท้อง ตาเอื้อนเดี๋ยวค่อยไปที่เอ้ยมาคุยกันก่อน
นี่เดี๋ยวผมกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยถ้าทางจะคุยยาวอะที่
มันจะแห้งหมดแล้วมั้งคนบางทีเขาไม่มีตังค์ชามเดียวเขาก็อิ่ม
นี่ นี่ โอ้ไปไปชามเดียวก็อิ่มเหมือนเนาะ เนื้อน้ำตกลงท้อง อ้าว อร่อยเหรอด้วยอ่ะ อือหือ ง่ายมาก เนื้อเด้งๆแล้วหอมน้ำซุปของความเป็นน้ำตก อือหือ
สมองนะทางนี้
อือหือเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจและความหอม
ถ้าถ้ามันเปื่อยมากนะมันจะไม่อร่อยอ่ะ
อือหือ อ้าว
เพราะบางคนมีฝันเนี่ยมันไม่ยุ่ย
มันเล็ก มันมันเล็กเคี้ยวนะ
เออมันต้องเคี้ยวค่ะ
อืม อืมต้มยำคุณยายจิ๋วลงท้องครับไป อืม อืมเอาเอาเอากินครับ <laughs> แล้วดูดิไม่ได้ว่าเขาสิบบาทแล้วเขาไม่มีอะไรนะ ใส่เยอะอย่างนี้ทุกวันป่ะคุณยายจิ๋ว ปกติใช่ไหม มันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆมันเป็นต้มยำที่กินง่ายๆมันเข้ากับเอิร์ธจริงๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆทำไงก็เตี๋ยวต้มยำยายจิ๋วลงท้อง อือหือ โอ้ รอบ อือหือไม่ได้จัดจานมากมันเปรี้ยวๆหวานๆกินง่ายอยู่ง่ายลง อือหือ
บางคนเขาไม่กินเผ็ดไง
อือหือ
เราต้องให้เขาปรุงให้เองถ้าเผ็ด
กินง่ายๆเลยอย่างเงี้ยดีต้มยำอย่างเงี้ย
ไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุน
ไม่ขาดรู้ไม่ขาดแต่มันได้น้อยแค่เนื้อเนี่ยเพราะว่าหมูเนี่ยเราซื้อแบบหมูเจ้าประจำเขาไม่ขึ้นเรา
คิดแล้วไม่ขาดทุน อ่า อ่า ครับ
คือเขา
เขามีเจ้าเขาขอโทษนะครับเขามีเจ้าประจำอยู่เขาไม่ขึ้นราคาให้
ใช่ เขาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเพราะเขารู้ว่าเราขายราคานี้เขาจะไม่ขึ้น
ขายถูก คุณยายพูดเลยว่ารู้ไม่ขาดทุนหรอกรู้คนเราต้องรู้
ใช่
รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลา
ใช่มันมัน มันไม่ขาดทุนหรอกขาย
รู้แล้วว่าไม่ขาดทุนถึงทำ
ถ้าอ่าไม่ขายหรอกเพราะเราได้แต่เราได้น้อยแต่เราเอาส่วนเยอะ
เออ เอาความสุข
เขาชมเราว่าเออขายถูกอะไรเนี่ยเราก็ปลื้มใจ
งั้นขอชมหน่อยได้ไหมขายถูกจังเลย ต้มยำอร่อยจังเลยเนื้อน้ำตกอร่อยจังเลย
จ้าขอบใจขอบใจ
ถ้าอยู่แถวบ้านกินทุกวันเลย
โอ้
อ้าวลุงเหรอ อยากก็ให้กินเกี๊ยวนะครับแต่ถ้าอยากเจอคนรักเดียวใจเดียวให้เลี้ยวมาทางผม อืม สดชื่นนะสดชื่นเชยนะเดี๋ยวบอกว่ากินที่ไหนมายังไงแล้วคุยกับคุณยายด้วยอ่ะไป
กินแต่บางคนเนี่ยเด็กเนี่ยเนี่ยเด็กๆเนี่ยมันมาเนี่ย
อ่ะ
ชามเดียวก็อิ่มแล้วก็ภูมิใจ
เหมือนเราช่วยเขาเงี้ยเหรอ
อืมใช่
เฮ้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรใจนะ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ไม่เห็นต้อหินต้อหิน
มองไม่เห็น อ้าวคุณยาย
เห็นข้างเดียว
มองไม่เห็นข้างหนึ่งด้วย โอ
เราก็อยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหนก็เดินไปเดินมาเนี่ย
้ ถามจริงเจ็ดสิบห้าแล้วทำไมไม่หยุดแล้วผมแบบว่าลูกไม่ว่าเหรอค่ะเอาจริงๆแน่นอนแหละ
ว่าเลยบังคับเลย <laughs>
บังคับให้เลิกใช่ไหม บังคับเช้าก็บังคับเย็นก็บังคับ
นี่จะเอาคน จะจะเอาตำรวจมาจับ
จะตำรวจมาจับ
เออจะรับบังคับ
รู้เปล่าว่าผมเป็นใคร
ไม่รู้
ก็จะมาจับไปเนี่ย
<laughs>
จับไปเลย
เออเออเออจับเถอะ
เนี่ย ลูกเขาตามมา
เนี่ยจับแล้วไง
จับแล้ว นะ ข้อหาขโมยหัวใจผมไป
ไม่ได้ แหม ไม่เจอกันตอนหนุ่มๆตอนยังสาวๆอยู
นี่ นี่แล้วพูดอะไรไม่เกรงใจคนนั้นเลย
่ เนาะ
เดี๋ยวก็ยุ่งเลยเดี๋ยวผมมาโดน
เนี่ยคนนั้นนะโอ้ยคนนั้นเด็ก
เด็กเลย สูสีนะ
ไปไปแล้วไปด้วย
ไปแล้ว คุณตาครับขอโทษด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ผมเห็นที่คุณยายพูดเลยคือคุณยายบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อืม ไม่มี
คือขายพอให้มันสนุกไปวันๆ
เราไม่เจ็บไม่ปวดเออ
ถามว่าทำไมลูกห้ามไม่เลิก
แล้วก็ ก็มันเลิกแล้วมันเรานอนนะเราแข็งไม่แข็งแรงทำอะไรนะกินแล้วนอนเดี๋ยวเราไปเกิดเป็นคนติดเตียงทำไง
คนลุกอ่ะผมมาสัมภาษณ์คนเขาเรียกว่าคนสาวๆอย่างเงี้ยเยอะคือพูดพูดอย่างนี้เสมอว่า อยู่เฉยๆมันนอนติดเตียง
ใช่
เราลุกไปดีกว่าเกิดเป็นคนนะทำต้องคุณค่า
ใช่ มันเหมือนว่า ทำให้ลูกหลานมันแบบ
ให้เขาเห็น
เขาเห็นอ้อว่าเราเนี่ยทำ
เออ
ใช่ไหมเนี่ยสิ่งเนี้ยเราได้มาน้อยแต่เราด้วยกำลังของเรา
โอ้
ใช่ไหม น้ำมือของเราเราทำด้วยมือของเรา
นี่
เราไม่ต้องไปพึ่งใคร
นี่ผม
ลูกก็ให้พึ่ง
เนี่ยคนลุกแล้วลุกอีกลูกก็ให้พึ่งแต่ไม่พึ่งไง
พึ่งแต่เพราะว่าพึ่งเขาก็ให้ถ้าเรามาใช้ปุ๊บหาลูกเรามีเปล่าวะไปเป็นหนี้เขาเปล่าวะเออ
ห่วงลูก ห่วงลูก
ไปไปหยิบยืมใช้มาหรือเปล่าลูกนี่
เนี่ย
เรา
หัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอย่างนี้ทุกคน
ใช่เราก็กลัวแบบ
คือรักลูกเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นลูกอ่ะ
เขาไม่ให้ทำเวลาหมอมือเขาไปหาหมอเนี่ยแล้วเขาพาไป
เออ เออ
เขาว่าแม่วันนี้หยุดนะพ่อวันนี้หยุดไม่หยุดเอาเดี๋ยวจ้าง
จากตำรวจมาจับเดี๋ยวจางหยุดเลย
เดี๋ยวจ้างด้วยวันละเท่าไหร่เราจะเรากำลังเรามีกำลังเนี่ยมือตีนเรายังแข็งแรงเราจะไปให้ลูกเป็นกังวลทำไม
สุดยอด
เราทำได้เราก็ทำไปเนี่ยมันงั้นหยุดอย่างเงี้ยคิดจะอุ้ยแมวว่าตื่นเช้าขึ้นมาอุ้ยมันกระปี้กระเป๋าเหมือนสาวรุ่นๆน่ะ
ถึงว่านี่มีหนุ่มมาจีบ
เจ็บทุกวัน
นี่
เช้าก็มาแล้ว
มาแล้ว
เออ
มาจีบเลยก๋วยเตี๋ยวสองชามก๋วยเตี๋ยวสามชามก๋วยเตี๋ยวสี่ชามกินเสร็จก็จากเราไป
เออใช่ ใช่ ไม่ช่วยเก็บถามด้วยนะ
เออจีบยังไงเนี่ยเออ
เออใช่
นี่ผมชอบนะอารมณ์ดีจังเลยแค่คุยเนี่ยที่หัวเราะมาผมพูดจริงๆนะนี่คือสาระล้วนๆของชีวิตเลยนะ
ไม่รู้สึกสนุกสนุก ใช่
มือเท้ามีไม่ขอใครกินเกิดเป็นคนเขาบอกว่ามีมือมีเท้ามีมือมือไม่ได้ไปแบขอใครต้องทำเองสู้เองสร้างเอง
ใช่ นอกจากว่าเออเรา เรามีที่ทำกินแล้วก็ทำไอ้คนที่บางคนเนี่ยเขาอยากจะทำกินเขาไม่มีที่อ่ะ
อ่า นี่คือ
เขาก็ดิ้นรนแล้วเรามีเนี่ยเราจะไปงอมือจองตีนทำไม
อ่า คุณยายมีที่มีทาง
ไม่มี
บอกมีที่ทำกินอ่ะตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้ของที่วัด
ที่วัดเขาให้ใช้เหรอ
เออ เออให้เช่า
โอ้
ของทุกคนแม่ค้า ถ้าขาดทุนจะอยู่ไม่ได้
ถ้าขาดทุนก็ไม่ขายถ้าขาดทุนก็ไม่ขายแล้ว
จะขายไม่ได้ อ่า ได้น้อยได้มากคือเราได้
เออ
วันนี้เราได้ห้าร้อยพรุ่งนี้เราต้องได้พัน
เออ
วันนี้เราได้สองร้อยพรุ่งนี้เราต้องได้ห้าร้อยเราก็อยู่ได้แล้ว
ผมชอบ
ใช่ไหมทุกวันน่ะ
ผมชอบคุณยายที่สุดรักคุณยายที่สุดนับถือคุณยายมากๆคุณยายบอกว่าถ้ามันขายไม่ได้คุณยายจะขายทำไม
ไม่เราอย่าไป เออ
รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลาแล้วผมชอบที่สุดคือคุณยายไม่ได้แค่ประกอบอาชีพคุณยายไม่แค่ได้แค่ทำอาชีพแต่คุณยายทำชีวิตทำชีวิตทำทุกลมหายใจให้มันมีความสุข
ใช่ใช่ อืม เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราแย่นะ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกต่างหาก
คือคือไม่ใช่เราไม่มีกิน เรามีกินแต่ว่า
เราทำเพื่อแข็งแรง
ร่างกายของเรานี่อืม
ยังไงอ่ะวันนี้คุณยายเหมือนได้ทำบุญทุกวันด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้คนขายของถูกๆ
ใช่ทำทุกวัน บางคนน่ะมานะยายทำทุกวันเนี่ยอย่างนี้เนี่ยสองคนเนี่ยสองคนตาเนี่ยนะ
คุณตาด้วยนะคุณตาครับขออนุญาตเนี่ยคุณตาอายุเท่าไหร่
ทำอืม อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วลูก
อันนี้เจ็ดสิบคนคุณยายเจ็ดสิบห้า
อืม
อารมณ์ดีอย่างนี้แต่แต่สาวเลยไหม
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่เคยทะเลาะกันเลยด้วย
ไม่เคยเลยอยู่กันมาห้าสิบกว่าปี
อู้สุดยอดนะน่ารักมากไม่เคยทะเลาะเลยเหรอตอนจีบจีบยังไงผมถามจริงๆ
ไม่เคยเลยจริง
เวลาจีบอะเออตอนจีบอะ
<laughs>
ก็
บอกไม่ได้ บอกสูตรไม่ได้
และเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเอาไปถามหมด
อย่าไปจำอย่าง
กลัวผมจีบคนนี้ติดเหรอ บอกสูตรไม่ได้
<laughs> บอกสูตรไม่ได้
ให้บอกสูตรบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวถึงจะดีกว่า
ก็มองทำตาปิ๊กปิ๊กก็รู้แล้ว
ทำตามปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ย
<laughs>
นับถือมาก ผมใช้เวลานานมากจีบไม่ติดเลยคุณตาทำตาปิ๊บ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 
เขาชอบพูดเล่นชอบ
จีบติดเลยอ่ะเนี่ยเคล็ดลับความสุขเนี่ยเคล็ด่ลับอายุยืน
อยู่ ใช เราจะไปทะเลาะกันทำไม
ถ้าทะเลาะกันก็เหมือนสาวไส้ให้กากิน
โอ้ชอบจังเลยสาวไส้กากินคือ
ใช่
มัน
คนเขามามองมา
อ่
ใช่
เวลาเห็นคนทะเลาะกันมันเหมือนขาดทุนน่ะ
า
ใช่
เราอะขาดทุนเองเมื่อเราเหมือนเป็นสาวไส้ให้กากิน
อ่า ใช่แล้วเราก็เลิกกันไม่ได้เราก็อยู่
ใช่ เราก็อยู่กันเนี้ย
อายเขาปะ
อายเขา
เออ
เออ
เอออายชาวบ้านเขาทะเลาะกันนะ
เออ เออต่างคนต่างไปเดี๋ยวหายโมโหแล้วก็กลับบ้าน
ผมชอบจังเลยอ่ะชอบคู่นี้จังเลยอ่ะ
พอเขาพอพอเราโมโหเขาก็เงียบ
นี่เนี่ย อ่า
พอเขาโมโหเราก็ทำไม่รู้ไม่ชี้
แสดงว่าคนหนึ่งเท้าร้อน
เออ
อีกคนต้องเย็นถ้าเท้าร้อนมาร้อนชนกัน
ร้อนนะ ไฟไหม้เลย
ไฟไหม้ชีวิตของเราไปเลย
เออใช่ใช่จริง
ไม่มีไม่มีเหตุอะไรเหมือนเหมือนทุกอย่างอ่ะเหมือนเมฆบนฟ้าบางทีคนนั่งเถียงกันนะเฮ้ยมองบนฟ้าเนี่ยคนนั้นมองเป็นรูปนกรูปไม้รูปนกรูปไม้ทะเลาะกันทะเลาะกันพอมองไปมันไม่ใช่นกไม่ใช่ไม้มันปลิวผ่านไป
ลูก อ่า เออใช่ใช่ใช่ เออ เออ
เรื่องทุกเรื่องมันผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไป
<laughs> เออ ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องเนี้ย เราไปทะเลาะกันทำไมอยู่กันเนี่ยลูกเต้ายายนะไม่ทะเลาะกันหรอก
โอ้ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนี้ได้ทั้งสาระความรู้และเรื่องการครองเรือนด้วยนะ
เออ
ว่า อีกคนหนึ่งต้องเย็น ผมขอนับถือขอคุณคุณตาคุณยายสองท่านมากนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่า
เพราะว่า
คุณตาคุณยายน่ารักจังเลย
<laughs>
คือมันเขาเขาไม่ได้ทำชีวิตว่าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาทำ
อืมเรา
อาชีพอะไรเขาทำชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวัน
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ละวัน
แล้วผมขอนับถือคุณตามากที่สอนวิชา ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
<laughs>
กระพริบตาให้ผมเนี่ย
เอาไว้
เดี๋ยวผมไปลองทำดู
หมอเออแน่ถ้าใครก็ตบกระบาลมาอย่าก็จะไปโทษยายนะ
เราวันนี้ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวเอิร์ธไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดี
โทษตาโทษยาย เออเ
อ่าขอให้
ครับสวัสดีครับ
ออ
โชคดีมีความสุขนะ
ทำงานก็อะไรก็ก็ให้เป็นเจ้าคนนายคนนะ
อ่า
ครับ
เออ
มีความสุขอายุยืน
ขอให้มีความสุขเงินทองไหลมาเทมาคิดอะไรใจที่เราคิดว่าอะไรขอให้สิ่งนั้นให้สำลุ สำเร็จ
ครับ
โดยปริยาย
ลุล่วงไปด้วย
ครับขอบคุณคุณตานะ
นะเออ
ครับ
ครับ
ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหายายนะ
นี่ ผมรักคุณตาคุณยายและนับถือคุณตาคุณยายมากๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นบุคคลที่วันนี้ได้ให้แรงคิดแรงบันดาลใจกับคนมากมายนะแล้ววันหนึ่งถ้าผมผ่านมาจะอุดหนุนแน่นอนนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่นี้ ค่ะจ้าขอบใจขอบใจลูกนะโชคดีนะ
ครับ ครับไปก่อนนะ
จ้ามีครอบครัวก็ให้มีความสุขหน้าตาน่ารักแต่ว่า
นี่ โอ้ตากล้องน่ารักเหรอ โอ้
เอาจริงๆนี่ไม่ได้พูดโกหกเลยนะ
โอ้โห
เรามองเขาหลายหนแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยวเอ้ยขอทวนนะครับวิธีการมากินนะครับอยู่ตรงหน้าวัดตุ๊กตา คืออยู่ตรงทางเข้าหน้าวัดเลยอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงเช้านะ
โอ้โหขยันจังเลย
ก็มานอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อืมตื่นก็ตั้งร้านเลย
ตื่นมาอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนุ่มมารอหน้าร้านแต่เช้า
นอนไม่หลับ พอ ไม่ใช่พอพอเป้งเนี่ยตีห้าเราจะรู้สึกตัวแล้วเราจะมานอนไม่ได้
ออกมาทำงานซะดีกว่า
เออมาทำงานแล้วเหงื่อมันจะออกดี
เปิดเจ็ดโมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเนี่ยเนี่ยวันนี้ก็
สี่ห้าโมง
กี่โมงเออนี่แหละนี่แหละ
สี่โมงแล้วกัน
สี่โมงเอาแน่ๆนี่มันติดลมมันไม่ติดลมก็คงเก็บแล้ว
สี่โมงถ้ามาเกินกว่านี้หมดก็ไม่รู้ <laughs> ติดลมคุยกันเออ
เออติดลมคุยกัน
มากินได้เบอร์โทรครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ เพราะว่า
กดเป็นที่ไหน
ถ้ามีเบอร์โทรคนจีบเต็มเลย
เออใช่
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมัด
ไม่ได้เพราะว่านี่เขามีคนหึงอยู่
มีแต่เบอร์ห้อง
เบอร์ห้อง <laughs>
เบอร์รองเท้าเบอร์ห้อง
เบอร์รองเท้าเบอร์ห้อง
เออจบ <laughs> ผู้เล่นนะ
โอเคครับพูดเล่นให้ให้ชีวิตมันสนุกสนุกสนุกสนาน
เดี๋ยวเขาว่านะ <laughs> เราอย่าไปเครียดเราต้องให้ลมดีไม่ต้อง
เราจะไปเครียด อ่า
เราพอเราออกมาปุ๊บเราไม่ต้องคิดมาก
เราอย่าไปบึ้งให้กับโลก
อย่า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 ไปทำ
เรายิ้มให้กับโลกโลกก็จะยิ้มให้กับคุณ
ใช่อย่าอืมใช่อย่าไป
ถ้าวันนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับใครอยากมากินนะครับอยู่ตรงหน้าวัดตรงประตูทางเข้าเลยคุณ search จี พี เอส เลยว่าวัดตุ๊กตาอยู่ตรงหน้าวัดเลยเปิดเจ็ดโมงถึงสามโมงคุณมาเจอเลยครับคุณยายจิ้ว
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
เออเดี๋ยวจะมีป้ายก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอยู่หน้าร้านมาเจอคุณยายจิ๋วรับรองคุณกินปุ๊บโอ้โหอร่อยยิ้มเลยอ่ะ หัวเราะล้วนเลยอ่ะ ไปก่อนนะครับ
เออใช่